อายเป็นผู้น้อยอายเป็นผู้น้อยบรรจุไหม ขี่มอเตอร์ไซค์คันเก่าเขาไม่แล ปิกอัพคันโกโตโยต้ามางามแท้ มาเที่ยวมาแวะส่งเจ้าทุกเศร้าแลงมาเที่ยวมาแวะส่งเจ้าทุกเศร้าแลงมอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างทางลูกรัง ฝุ่นเกาะเกระกรังจับตัวจนหัวแดงปิกอัพคันโกโตโยต้ามาขับแซง
ขอเริ่มต้นใหม่กับเมียเก่าคนนี้ได้บ่ ตั้งใจมาง้อมาขอคืนดี ถ้าหากยังบ่เป็นอื่น คืนตำแหน่งให้ที อ้ายฮู้โตดี ว่าขาดคนคือเจ้าบ่ได้ ขอเริ่มต้นใหม่กับเมียเก่าคนนี้ได้บ่ ใจยังคิดต่อจังมาขอความเห็นใจ หลายเทื่อที่ผิด เฮ็ดแบบบ่คิด ติดเป็นนิสัย สิขอเป็นคน
ขอบใจเด้อน้องลา ที่ยังอุตส่าห์ฮ้องไห้ ทำท่าว่าเจ้าเสียใจเมื่อนี้สิมาไม่ได้อีกหนอ อายเข็ดขยาดบทบาทเก่าๆสาวอย่าเล่นต่อหน้าอกข้างซ้ายอายจนเลือดห่อจำได้อยู่บ่ ว่าเป็นย้อนหยัง
อยู่นำมันมีแต่ทุกข์เป็นยากขายของเก่ากินนี่นะย่ามเลยสิรวย
ไว้ใจคนคักแท้
ข่อยอยากนั่งรถ
ก็เลยกินแต่น้ำตา
ข่อยอยากมีเงิน
คำหวานจากปากการดาบ่หูเลยว่า
เพิ่นบ่รถก็ชนไปเลย
มันมียาสั่ง กว่าจะรู้สึกว่ามีพิษร้ายหัวใจแทบพังนับจากวันนั้นอาย
บอกไว้เลยนะ
ว่าไงพี่
ภาคกลางอ่ะ วิ่งส่งหมดละ
โอ้ส่งไวยังนะ
ตอนเนี้ย
อืม
กูวิ่งภาคอีสานอยู่
อ่า
ใครอยู่แถวอีสาน ทักมา
โอ้แม่ อยู่ภาคอีสานนะ อย่าลืม
ราคาคุยหลังไมค์
ได้ไม่ยาก
มึงรู้ไหมเนี่ย
อ่ะ
อะไร
ใช่ไม่รู้
ถ้ามึงฟังกูไม่รู้เรื่องมึงไปนอน
เออ
ไอ้ชับหาย ยังลำไม่หยุดเลย
ไม่ไหว
หน้าเจ้านวลสว่างปานดวงอีเกิง รอยยิ้มหวานปานน้ำเพิงเดือนห้าหน้าแลง น้ำจนหมาเมื่อยย้อนแงนมองนางป่าจำแลง
หรอ
ว่าไง
มึงโอนมายังเนี่ย
โอนไปแล้วมื้อเช้าโอนไปให้แล้ว
ฮะ
โอนไปให้แล้ว
โอนมาแล้วโอนมาเท่าไหร่
โอนไปห้าสิบบาท
เออเร็วๆไอ้เหี้ยตำรวจเนี่ยไอ้สัตว์
เอ้า
กูกลัว
จะไม่รู้เหรอโอนไปแล้วห้าสิบ
อะไรนะ
ห้าสิบ
โอนมาห้าสิบ
เออ
มึงโอนมาซื้อกาแฟไงโถ่ไอ้เหี้ย
มันมีแค่นี้
ส้นตีน
ขอเสียงแน่ครับ
คืนนั้นสองเราไม่ธรรมดา นั่งสบตาต่อตา สร้างบทรักเคลียคลอ แก้มนางสบไหล หายใจรอต้นคอ ความสุขในคืนนั้นหนอ ไม่อาจจะลืมน้องได้ เสียดายเวลาที่มันล่วงเลย สองแก้มที่เคยชมเชย กลิ่นไอยังหอมไม่สาง พี่กอดประคองนวลน้องจนฟ้าสาง คืนนั้นแขนสองข้างมีเรือนร่างของนางแนบกาย ที่หอมเบาๆเอามือลูบ
มือแลงว่างบ่ อ้ายขอพ่อหน้าจักหน่อย เลิกงานนัดกันปากซอย ให้ออกมาคอยที่เก่า อ้ายโทรมานัดเพราะใจคือทอดบ่เศร้า ห่างนานย่านสัญญาเก่า นะเจ้ามาคลำคิงใจ
คนที่อยู่ในบ้านฟังทั้งพี่ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เดี๋ยวอ้อมท่านไปเบิดแล้ว
แต่เนี่ยลงไป ขึ้นนักๆลูกเมียคือแม่พี่น้อง ของท่านรออยู่ตั้งนอก แต่เนี่ยลงไปต้องขึ้นนักๆเนอะ ตอนนี้นะ
กูฝากไปถึงวัยรุ่นทั่วประเทศนะ ใช้สติให้เยอะ อย่าคึกคะนอง มึงไม่รู้หรอกเวลาที่มึงถูกพันธนาการด้วยคำว่าคุก ใครเจ็บปวดมากที่สุด เพื่อนที่มึงเคยเคียงข้างในการรบกัน เคียงข้างในการต่อสู้ด้วยกัน ถึงจุดจุดหนึ่งมันก็ซัดทอดมึง คนที่ห่วงมึงที่สุดคือพ่อกับแม่ พี่เห็นมาเยอะ พี่จับมาเยอะ ไอ้ประเภทบอกกูรักกันกอดคอกันจนวันตาย แม้กระทั่งแม่งปล้นฆ่าร่วมกันมา มันยังซัดเลยว่ามึงเป็นคนชี้เป้า มึงเป็นคนเอาปืนไปทิ้ง เอาวันนี้คลิปนี้ก็แค่อยากมาบอกมาเตือนถึงวัยรุ่นทั่วประเทศ ใช้สติให้เยอะนะน้อง อย่าประมาท อย่าคึกคะนอง คิดถึงหน้าพ่อหน้าแม่ให้มากที่สุด พี่จอนนี่เป็นห่วง กูเป็นห่วงมึง กูเป็นห่วงมึง กูรักเลยมาเตือน
กูขอเป็นหนึ่งกำลังใจนะเว้ยเล็กๆให้กับชนรากหญ้าอย่างพวกกูนะ ที่ทำมาหากินแบบสุจริต บนความถูกต้อง ไม่สนคำดูถูกเหยียดหยามของคนอื่นเขา ทุกๆคนเกิดมาเพื่อเก็บเงิน ไว้ซื้อโลงศพให้กับตัวเอง จริงไหม ลืมตามาชำเลืองดูโลกเกิดมาเป็นทารกสามัญชนธรรมดา หากินกันจนหนังหน้าเหี่ยวฟ้าจะได้ขบเคี้ยวก็ยังไว้ชาลา ฝันฟางจนจะหักมนพาตามัวจนจะมองไม่เห็นเลี้ยวลอยของความลำเค็ญ
ฮัลโหล
ว่าไง
มึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่อ่าง
อยู่อ่าง
เออ
มึงไปทำไม
ตีหม้อ
แล้วทำไมไม่ชวนกู
เอาไม่ลืมเหรอห่วย
โอ้ยไอ้หน้าหี
ยามนี้ยามเวียกเนาะ
แมนแมนใหญ่
ล้ำเขาแก่คัดไปได้อยู่
แมนอยากให้ดีต้องล่ำไผ่เด้อ
พอดีไปนี่
เว้ยมันสั่นโพดเอาไหมน่ะเออนั่นละยายนั่นละตัดเอาเลยน่ะ
รับไหน
ได้กูแล้วก็เว้าพื้นกูให้หมู่ฟังว่าของกูน้อย บ่เบิ่งของเจ้าของ สร้างย่างเข้าได้ เอ้ย อาสัวใส่มึง
เฮ้ย
ว่าไงพี่
ไม่เจอหน้าหลายวันเลย
เออ
ทำอะไรมา
นอนนี้มันไม่มีอะทำไม
เอาดีๆไปทำอะไรมา
เอาจริงๆ นอนนอนนอนอยู่ห้อง
สายเขารายงานกูหมดแล้ว
โอ้อะไรงง
มึงแอบไปทำอะไรมา
นอน
ขนาดกูพูดมึงยังไม่ยอมรับอีกเหรอเนี่ย
อืม
มึงเอาอีกทีมึงทำอะไรมา
นอนอยู่ที่บ้านนี่แหละไม่ได้ไปไหน
เดี๋ยววายนั่นมายืนยันก่อนว่ามึงทำจริงเปล่า
เออไปยืนยันเลยเอามาเลย
ไม่ต้องมายิ้มให้กูหรอก
เมาเราฝรั่งที่นี่มึงมากวนกูนะ เอามึงจากบาทนี่แหละ
<laughs> หน้าบ้านนอกซ้ำนี่กินเหล้าฝรั่งพุ่นอ่ะ
พ้นแล้ว
<laughs> นี่ห่อหยังล่ะพี่
ห่วงเข้าบ้านเฮานี่ละ
เฮ้ยห่วย ห่วงเข้าบ้านเฮาจังไดจังว่าเหล้าฝรั่ง
เอาฝรั่งซื้อให้กูกิน
บ่ต้องกังวลอ้ายสิทนเพื่อเจ้า สู้กับเงาหนักเบาสิดันดน ไปบ่ดนอ้ายสิหวนคืนมา ถ้าเดินนาง ถ้าเด้อใจ พอเอาไว้ดีๆเด้อสัญญา อดทนเด้อนาง อดเอาเด้อลา มือนี้บอกลา หอดมือหน้าสิกลับมาเคียงเงา
มีผัวแล้วล่ะพี่ก็ยังรักแม้ที่อกหักรักษาไม่หายจะคอยทูลหัวและจนผัวเธอตายบอกอย่างไม่อายหน้าด้านหน้าทน
นั่งรอเธอที่สมิลา อยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา มีคนโน้นคนนี้มาหา แต่ไม่มีความรักที่เธอคอยกลับมา นานก็จะคอย เหลือเพียงตัวฉัน และทิวสนบางบาง ที่อยู่ท่ามกลางเกาะหนูเกาะแมวพระอภัยยังไม่มาพระอภัยยังไม่มา อยู่ที่สมิลาเราต้องอยู่อีกร้อยปี อีกร้อยปีพันปีหมื่น